ในปี สองพันยี่สิบหก Toyota กลับมาสร้างความยิ่งใหญ่อีกครั้งกับ SUV ระดับตำนานอย่าง Land Cruiser รุ่นใหม่ที่ถูกพัฒนาให้เหนือชั้นกว่าเดิมทั้งในด้านดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะด้วยแนวคิด Luxury Meets Power รถคันนี้ไม่ได้เป็นแค่สัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งอีกต่อไป แต่ยังสะท้อนภาพลักษณ์ของความหรูหราที่ผสานเทคโนโลยีล้ำยุคอย่างลงตัว เมื่อมองจากภายนอก Toyota Land Cruiser สองพันยี่สิบหก โดดเด่นด้วยดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้ดูดุดันและสง่างามไปพร้อมกัน กระจังหน้าแบบใหม่ทรงใหญ่ลายตาข่ายสีดำตัดขอบโครเมียมเงา พร้อมโลโก้ Toyota แบบเรืองแสงที่อยู่ใจกลางด้านหน้า เพิ่มความรู้สึกพรีเมียมและล้ำอนาคตอย่างชัดเจน ชุดไฟหน้า แอล อี ดี Matrix ดีไซน์คมเฉียบพร้อมไฟ Daytime Running Light แบบเส้นแนวนอนให้แสงสว่างคมชัดและสร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัวตั้งแต่ระยะไกล ฝากระโปรงหน้าออกแบบให้ดูทรงพลัง เสริมด้วยกันชนหน้าสีเงินเมทัลลิกพร้อมช่องดักอากาศที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายความร้อน ตัวถังมีสัดส่วนที่สมดุลระยะฐานล้อกว้าง และช่วงล่างยกสูง ทำให้ได้บุคลิกแบบ SUV แท้ๆที่พร้อมลุยทุกเส้นทางแต่ก็ยังคงความหรูหราเมื่อวิ่งบนถนนเมือง มุมด้านข้างของ Land Cruiser สองพันยี่สิบหก ยังคงเน้นความบึกบึนแต่เพิ่มความโฉบเฉี่ยวมากขึ้น เส้นคาดข้างตัวถังลากยาวตั้งแต่ไฟหน้าไปถึงไฟท้าย สะท้อนแสงเงาอย่างสวยงามบนพื้นผิวสีขาวมุก pearl white สุดหรูมือจับประตูและกรอบหน้าต่างตกแต่งด้วยโครเมียม เพิ่มความพรีเมียมในทุกมิติล้ออัลลอยขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่แบบหลายก้าน ขัดเงาด้วยเทคนิค diamond cut ที่ให้ความรู้สึกทั้งแข็งแกร่งและหรูหราในเวลาเดียวกัน ส่วนด้านท้ายถูกออกแบบใหม่หมดจดด้วยเส้นสายที่ดูทันสมัยและสง่างาม ไฟท้ายเลดแบบเต็มแถบยาวที่เชื่อมต่อกันทั้งสองข้าง พร้อมโลโก้ Land Cruiser ตัวอักษรโครเมียมฝังอยู่กลางประตูท้าย บ่งบอกถึงความภูมิฐานของรถตระกูลนี้ กันชนท้ายตกแต่งด้วยแผ่นสเก็ตสีเงินและท่อไอเสียคู่โครเมียมให้ลุคสปอร์ตและสมดุลกับด้านหน้า เมื่อเปิดประตูเข้าไปในห้องโดยสาร จะพบกับโลกแห่งความหรูหราที่ Toyota ออกแบบอย่างพิถีพิถันเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแท้เกรดพรีเมียมลาย diamond stitching ให้ความรู้สึกนุ่มสบายและกระชับตัว วัสดุภายในเลือกใช้โทนสี two-tone sand beige ตัดกับ black piano และอลูมิเนียมขัดด้านเพิ่มความลึกและความรู้สึกหรูหราในทุกมุมมอง แผงคอนโซลหน้าได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด โดยมาพร้อมจอสัมผัสขนาดใหญ่ สิบห้า นิ้วรองรับระบบ Infotainment รุ่นล่าสุดของ Toyota ที่สามารถเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยถูกพัฒนาให้ตอบสนองได้อย่างฉับไวและแม่นยำ หน้าปัดเป็นแบบ Full Digital ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วแสดงข้อมูลการขับขี่ครบถ้วน และสามารถปรับธีมการแสดงผลได้ตามโหมดการขับขี่ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันดีไซน์ใหม่หุ้มหนังแท้ พร้อมโลโก้ Toyota เรืองแสงตรงกลางเพิ่มสัมผัสแห่งเทคโนโลยีและความหรูหรา ปุ่มควบคุมต่างๆ ถูกจัดวางอย่างลงตัวใช้งานง่ายไม่ซับซ้อน บริเวณคอนโซลกลางมีเกียร์ไฟฟ้าทรงเรียบหรู ระบบเบรกมืออัตโนมัติและแท่นชาร์จไร้สายที่ออกแบบให้กลืนไปกับดีไซน์โดยรวม ระบบเสียงรอบทิศทางจาก เจ บี แอล พร้อมลำโพงกว่า สิบสี่ จุดให้คุณภาพเสียงระดับโรงภาพยนตร์ ไม่ว่าจะฟังเพลงหรือดูหนังในระหว่างเดินทางก็ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในห้องสตูดิโอจริง ๆ นอกจากนี้ยังมีไฟ ambient light รอบห้องโดยสารที่สามารถปรับสีได้มากกว่า หกสิบ เฉดเพื่อสร้างบรรยากาศตามอารมณ์ของผู้ขับ ในส่วนของที่นั่งตอนหลัง Toyota Land Cruiser สองพันยี่สิบหก ออกแบบให้มีความกว้างขวางและสบายสูงสุด เบาะแถว สอง เป็นแบบ captain seat ที่สามารถปรับเอนได้ด้วยระบบไฟฟ้า พร้อมระบบระบายอากาศและเครื่องทำความอุ่น มีจอทัชสกรีนส่วนตัวติดตั้งหลังเบาะหน้าสำหรับความบันเทิงระหว่างเดินทาง ช่อง ยู เอส บี-C และช่องชาร์จไฟ สองร้อยยี่สิบ วี ถูกจัดวางอย่างลงตัวในทุกตำแหน่ง เบาะแถว สาม สามารถพับราบได้อย่างง่ายดายด้วยระบบไฟฟ้า ทำให้พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายกว้างขวางและใช้งานได้หลากหลายมากขึ้น เหมาะกับทั้งการเดินทางแบบครอบครัวและการผจญภัยในระยะไกล หัวใจสำคัญของ Land Cruiser สองพันยี่สิบหก คือขุมพลังใหม่ที่ Toyota พัฒนาขึ้นสำหรับยุคอนาคตเครื่องยนต์เบนซิน วี หก ขนาด สามจุดห้า ลิตร Twin Turbo Hybrid ให้กำลังสูงสุดกว่า สี่ร้อยยี่สิบ แรงม้า และแรงบิดมากถึง หกร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ระบบส่งกำลังเป็นเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดที่ปรับจูนมาอย่างละเอียดเพื่อให้ตอบสนองได้ทั้งบนถนนทางเรียบและทางวิบาก ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Full Time สี่ ดับเบิลยู ดี มาพร้อมระบบ Multi Terrain Select ที่สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นโหมดหิมะโคลนทราย หรือหินพร้อมระบบ Crawl Control ที่ช่วยให้การปีนเขาและลงเนินเป็นไปอย่างราบรื่นโดยไม่ต้องเหยียบคันเร่งหรือเบรกด้วยตัวเอง ช่วงล่างใหม่แบบ Adaptive Variable Suspension ถูกออกแบบให้ปรับความแข็งอ่อนได้อัตโนมัติตามสภาพถนน ช่วยเพิ่มความมั่นคงและความสบายในการขับขี่อย่างเหนือระดับ ระบบเบรกและพวงมาลัยมีการตอบสนองที่แม่นยำ ให้ความรู้สึกมั่นคงและปลอดภัยในทุกความเร็ว นอกจากนี้ Land Cruiser สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัย Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่ประกอบไปด้วยระบบแจ้งเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Dynamic Radar และระบบตรวจจับคนเดินถนนรวมถึงกล้องรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาที่ให้ภาพชัดระดับ เอช ดี เพิ่มความมั่นใจในทุกการขับขี่ ในด้านราคา Toyota Land Cruiser สองพันยี่สิบหก เปิดตัวในตลาดโลกที่ประมาณ สามจุดเก้า ล้านถึง สี่จุดห้า ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์เสริม ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับสมรรถนะ ความหรูหราและเทคโนโลยีที่ให้มาแบบจัดเต็ม สำหรับตลาดประเทศไทยคาดว่าราคาเปิดตัวจะอยู่ราวๆ ห้า ล้านบาทต้นๆ ซึ่งยังคงเป็น SUV ระดับ flagship ระดับโลกที่คุ้มค่ากับชื่อ Land Cruiser อย่างแท้จริง สรุปได้ว่า Toyota Land Cruiser สองพันยี่สิบหก คือการกลับมาของตำนานที่ถูกยกระดับไปอีกขั้น ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่หรูหราดุดันเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยสมรรถนะที่ทรงพลังและความสบายที่ตอบโจทย์ทั้งในเมืองและนอกเมือง มันคือ SUV ที่ไม่ใช่แค่รถสำหรับการเดินทาง แต่คือสัญลักษณ์ของสถานะความมั่นใจและพลังแห่งอนาคต สำหรับใครที่รักในความหรูหราและความแกร่ง Toyota Land Cruiser สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุดจากแบรนด์ Toyota ที่สืบสานตำนานกว่า เจ็ดสิบ ปี และพร้อมพาคุณไปได้ทุกที่บนโลกนี้อย่างเหนือระดับ